วันนี้เอาใจคนที่ชอบเบอร์เกอร์นะคะเบอร์เกอร์นั่นเองค่ะโสภณชี้เป้านะคะจะพาไปเปิดประสบการณ์กับร้านเบอร์เกอร์ที่ถูกและอร่อยย่านบ้านโรงโป๊ะค่ะเขาบอกว่าเป็นของแท้จากออสเตรเลียเนื้อดีรสชาติโดนเริ่มต้นเพียง
อะฮะ ครับ อา ครับ ๆ ครับ อืม
เก้าสิบเก้า บาทค่ะ
ครับ
เจ้าของร้านเนี่ยมีแรงบันดาลใจจากประสบการณ์ของเขาที่สะสมมากว่า สิบ ปี เพราะเขาเองเนี่ยนะคะเป็นคนชื่นชอบทานเบอร์เกอร์มากๆเลยพอนานเข้านานเข้าก็เลยบอกว่าฉันจะต้องเปิดร้านเบอร์เกอร์เป็นของตนเองให้ได้นะคะใช้ชื่อร้านว่า Monster Burger อุตะ
<chuckles>
Monster นี่มันแปลว่าสัตว์ประหลาดนะคะคุณผู้ชมนะ
ครับครับ
ที่เรียกว่าโฮมเมดทุกอย่างแต่อันเนี้ยเด็ดดวงทำทุกอย่างตั้งแต่ขนมปังเลยอ่ะพี่ป๋อม
อืม
ขนมปังก็ทำเองซอสก็ทำเองมันฝรั่งทอดก็ทำเองแค่ไม่ได้ปลูกมันเองเท่านั้นเองนะคะ
ครับ ๆ
และเขาบอกว่าทอดแบบสไตล์ออสเตรเลียค่ะคุณพี่คมสันนะคะคนคมสันอำพลหรือว่าคุณโจ้วัย สามสิบแปด ปีค่ะซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Monster Burger เล่าให้ฟังอย่างนี้เขาบอกว่าร้านของเขาเนี่ยมีเบอร์เกอร์ให้เลือกกว่า สิบ เมนูค่ะไม่ว่าจะเป็นหมูกุ้งกรอบนะคะแล้วก็ยังมีชื่ออื่นๆนะ Mana Burger Samurai Burger Ampol Burger
อืม
และเขาเน้นไปที่เนื้อวัวค่ะ
ครับ
เนื้อวัวออสเตรเลียเบอร์เกอร์ไข่ดาวเนื้อวัวแองกัส dry age ที่ผ่านการบ่มมา สามสิบ วัน
ครับ
เสิร์ฟพร้อมๆกับขนมปังกรอบนอกนุ่มในส่วนเนื้อหมูก็จะมีหมูนุ่มฉ่ำละมุนลิ้นมีซอสให้เลือกกว่า สาม รสชาตินะมีอยู่ สาม รสชาติให้เลือกนะคะ
ครับ
คุณโจ้บอกว่าเทคนิคในการทานเบอร์เกอร์ให้อร่อยต้องบีบและกัดคำต่อคำสังเกตไหมเวลาเรากินเนี่ยเราถือมาเบอร์เกอร์เนี่ย
อะฮะ ครับๆอืม
แล้วก็แบบค่อยอ้าปากเท่าไหร่มันก็งับไม่หมด
อาใช่ครับ
ต้องบีบมันลงมาค่ะบีบมันลงมาแล้วก็งับไปให้เต็มคำเลย
เออ อาเพราะว่าซอสข้างในจะได้ไหลเข้าปากของเรา
น้ำลายสอ มาเข้าหมดนะมันจะได้เข้าหมดทุกรสชาตินะคะในหนึ่งคำ
เอ อครับผม ๆอื ม ๆ ๆๆ
แล้วก็จะได้น้ำซอสแท้ๆหอมละมุน
ครับ อืม
บอกเลยว่า Monster Burger นี่เขาบอกว่าอิ่มคุ้มสบายใจนะคะร้านตั้งอยู่ที่ไหนหรอถนนสุขุมวิทค่ะคุณผู้ชมฝั่งขาเข้าชลบุรีถนนสุขุมวิทหมู่สี่บ้านโรงโป๊ะติดกับร้านไก่หุบบอนค่ะโอ้เรียกว่าออกตัวเมือง Pattaya ไปอยู่ซ้ายมือเนี่ยนะคะ
ครับ
ขึ้นไปชลบุรีอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็สังเกตดูหลุดเอ่อเขาเรียกว่าทางที่จะไป
ติดโรงโป๊ะอะผ่าน
เออ
ผ่านทาง อ่า ศูนย์ราชการไป สามสี่ศูนย์อา
นิดเดียวเออนะ
นิดเดียวนะครับอยู่ซ้ายมือเลยนะครับ
ใช่เบอร์โทรค่ะศูนย์
อืม
แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก สี่ ศูนย์ เขามีเพจด้วยค่ะ
ครับ
Monster Burger เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ย น้ำไหลเยิ้มแล้วเบคอนอย่างเงี้ย และมีชีสอย่างเงี้ย
ครับ
มีผักอย่างเงี้ยเนี่ยของโปรดของเพชรพิสุทธิ์เหมือนกัน
อืม ครับ
แล้วมันฝรั่งต้องเป็นอย่างนี้นะ
อืม
ไอ้หยัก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 เนี่ย
มันฝรั่งใหญ่ ๆ
เออแท่งใหญ่ๆ
อาเล็ก ๆ จะไม่ค่อยอร่อยนะ <laughs>
เออ แล้วแต่คนชอบพี่ป๋อมอย่าไปบอกว่าไม่อร่อยคนอื่นเขาอร่อย
เต็มเต็มปากอย่างงี้แต่อย่างงี้เต็มปากเต็มคำดี
เออ ชอบอย่างเงี้ยมันฉ่ำๆแบบนี้เนี่ยนะคะแล้วก็แบบว่า
<laughs> ครับๆๆ อา
หั่นแบบให้มันหนานิดนึง แล้วก็มีคลื่นนิดนึงอย่างเงี้ยนะคะ
อืม ครับ ๆ
เขาบอกว่าเขารับประกันความอร่อยนะคะ มากันได้เลย
อืม ๆ
โอ้โห เมนูเยอะอะมีทั้งกุ้ง มีทั้งหมู
ครับ
มีทั้งเนื้อ นี่ขนมปังก็ทำเอง
อืม
นี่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 โรยงาด้วยนะคะ เฮ้ย อย่างเงี้ยอร่อยโฮมเมดทุกอย่างอย่างนี้เนี่ยนะเขาเรียกว่าทำด้วยใจ
ครับ
นี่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 
แหมจะไม่ใจได้ไงนะครับสิบ
โอ้ ย
กว่าปีที่ผ่านมาสะสมในเรื่องของเกี่ยวกับเบอร์เกอร์มานะครับ นะฮะ
สะสมประสบการณ์ของเบอร์เกอร์การกินเบอร์เกอร์นี่อย่างนี้แหละมันต้องเป็นหัมูบดแบบว่าดีๆ
<laughs> เออการกิน เออ คร บๆอืม
อันนี้เนื้อบดนะคะบดเข้าเครื่อง
ครับ อืม
แม่เพชรเคยทำให้กินนะโอ้ยถูกอกถูกใจบอกแม่ทำขายเถอะทำขายแม่บอก
ครับ อืมอือ ๆ
ไม่มีแรง
<laughs>
แม่บอกว่าตอนนี้ไม่ไหวแล้วเหนื่อยนะคะ
อืม
การที่จะทำร้านอาหารสักร้านมันไม่ใช่เรื่องง่ายวิมีสับปะรดวงนี้ด้วยอ่ะชอบอ่ะสับปะรดเนี้ยมาจากกระป๋องพี่บอม
อืม ครับ
นะเอามาวาง
ครับ
โอ้ยถ้าอย่างนี้เด็ด แสดงว่าเขากินหลายยี่ห้อนะเนี่ยเพราะเขาเอาสูตรดีๆเด็ดๆของแต่ละยี่ห้อมารวมกันด้วยอ่ะ
อ๋อเหรอ <chuckles>
เออจริงๆเพชรก็เป็นคนกินเบอร์เกอร์พี่ป๋อม
อ๋อ ครับๆ
แต่นานๆกินทีเพราะกินบ่อยไม่ได้กลัวอ้วน
ๆ เออๆครับ
นะคะผู้หญิงอ่ะกลัวอ้วนผู้ชายไม่ไม่เป็นไรหรอกพอพอแบบว่าเริ่มมีไขมันนิดนึงคุณไปวิ่งแป๊บเดียวก็ลง
ดูก็น่าอ้วนอะดูน่าอ้วน ไหนขนมปังเอย ไหนจะเป็นชีสอีกนะครับ ไหนจะ โอ้โฮ อีกเยอะแยะหลาย
แต่เพชรบอกเลย
<chuckles> หลายชั้น
คุณกินเข้าไปเนี่ยแล้วคุณกินแบบเช้ากลางวันนะ
ครับๆอะฮะ
แล้วคุณก็ไปออกกำลังกายไม่อ้วนหรอก
ครับ อ๋อ
มันจะแข็งแรงมันจะกลายเป็นไอเนี่ยเนื้อกล้ามเนื้อของคุณ
เออ อาครับ
ไม่ต้องกลัวกินไปเถอะของทุกอย่างบนโลกใบนี้คุณกินไป
ๆ ๆอืมๆ ขอให้ออกกำลังกายใช่ไหม?
แต่ขอให้ออกกำลังกาย ถูกต้อง ถ้าคุณกินแล้วคุณนั่งเฉยๆคุณไม่ทำอะไรเลยวันๆนั่งแบบว่าทำนู่นทำนี่แล้วก็นั่งนั่งนั่งไม่ขยับเขยื้อนตัวรับรองอ้วนอ่า
<laughs> ครับ เออ อืม ๆ ครับๆอา เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า มี แปดสิบเก้าบาทด้วยนะครับมี
เฮ้ยมีแปดสิบเก้าด้วยอ่ะ
ร้อยกว่าบาทก็มีนะครับนะฮะ
นี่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 ขนมปังเบอร์กันเน่
หลากหลายหน้าเลยทีเดียวนะครับอาครับอืม
เฮ้ยเขาทำนี่โอ้โห
อือ
นะคะ เรียกว่าชีสหรือว่าไอ้อะไรนะ butter ของเขาว่ามาการีนเขาก็ผสมเครื่องเฮ้ยนี่เขามีใจรักมากเลยอะเดี๋ยวต้องโดนแล้วร้านนี้เดี๋ยวต้องโดนเดี๋ยวต้องโดนนะ
ๆ ครับ อืม อืม ครับ ๆ อืม
เดี๋ยวไม่กินเนื้อไม่เป็นไรเบคมีนี่ไงเบคอน
มีทั้งหมู อา
เออนี่โอ้โหดูวาง
ครับ ครับผมมีกุ้งก็มีอืม
ดูวางแล้วชีสโอ้โห
อือ
ไม่บอกว่าชีสอะไรมอสซาเรลล่าชีสหรือว่าเป็นชีสอะไรนะคะ
ๆครับ
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาก็จะมีแบบสูตรเด็ดของแต่ละคนนะ
ครับ ๆ
โอ้โห ดูสิ น้ำจิ้มเยอะเงี้ย อือหือ อยากโดนนะ
หน้าตารับน่ารับประทานเลยทีเดียวนะครับเนี่ยนะครับอา
โอ้โหน้ำลายสอมากอะนะคะแถวโรงโป๊ะเดี๋ยวต้องโดนแล้วล่ะ
ครับๆๆ อืม
เดี๋ยวต้องโดน
ครับ
<laughs> นะคะ
อาเข้าไปดูเพจเขาก่อนได้นะครับเพจ
จ้า
Monster Burger นะครับ นะฮะ อ่า ไปดูหน้าตาสถานที่นะครับ อ่าย้ำอีกครั้ง
ค่ะ
ร้านนี้ตั้งอยู่ถนนสุขุมวิทนะครับ ขาเข้าชลบุรีครับ
ค่ะ
บ้านโรงโป๊ะนะครับติดกับร้านไก่หุบบอนนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวไป จะฟังเสียงคุณโจ้หน่อยเชิญค่ะ
อาใช่ครับ ๆ
ผมนะครับมิสเตอร์โจ้นะครับเจ้าของร้าน Monster Burger แรงบันดาลใจในการทำเบอร์เกอร์นะครับ จากการที่ผมได้ออกไปเที่ยวตาม แหล่งท่องเที่ยวตามต่างประเทศ ที่เคยไปได้ที่เคยไปทำมา อ่าผมเป็นคนที่ชอบทานเบอร์เกอร์ ก็เลยได้เลยได้ไปลองเรียนรู้ ไปทานตามแหล่งทั่วๆไปที่เขามี เบอร์เกอร์ดีๆอร่อยๆนะครับ ผมก็เลยมีแรงบันดาลใจที่จะมาประยุกต์ปรับ มาทำเบอร์เกอร์เพื่อให้คนบ้านเราได้ทานกันอย่างอร่อยนะครับส่วนตัว signature ของเรานะครับก็จะมีทั้งหมู ที่เราทำเอง นะครับ แล้วก็ตัวเนื้อที่เราบ่ม เป็นเนื้อแองกัสไดเอทบ่มสามสิบวันที่เราทำบ่มเองนะครับตัว ขนมปัง นะครับเราก็ยังทำเอง ของเราเป็น homemade ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวขนมปังเราทำเองไม่มีไขมันทรานนะครับ เราใช้เนยแท้ไม่ได้ใช้มาการีน ใช้เป็นเนยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าจะทำให้ตัวขนมปังเนี่ยนุ่ม ถึงแม้เราจะไม่ได้ทานวันนี้ทานพรุ่งนี้ ตัวขนมปังก็ยังนุ่มอยู่รวมทั้งตัวซอสสูตรพิเศษของทางเรานะครับจะใส่อยู่ในเบอร์เกอร์ทุกตัว เป็นซอสที่เราทำปรับปรุง ทำขึ้นมาเองโดยให้เข้ากับ รสชาติในบ้านเรานะครับ ราคานะครับราคาจะอยู่ที่ตัวเนื้อจะอยู่ที่เริ่มต้นที่เก้าสิบเก้าบาท นะครับในชุดจะมีเฟรนช์ฟรายแถมเป็นเครื่องเคียงนะครับ ตัวหมูก็จะเริ่มต้นอยู่ที่แปดสิบเก้าบาท จะเป็นราคาเบาๆสำหรับ คนเราได้กินกันแบบสบายๆนะครับปัจจุบันนะครับร้านผมตั้งอยู่สุขุมวิทนะครับ ช่วงบางละมุงก่อนถึงทุ่งกาดนะครับ พิกัดก็จะอยู่ติดกับร้านไก่หุบบอนโรงโป๊ะ นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง หก สี่ ศูนย์ครับ เพจ Facebook นะครับ Monster Burger อ่าสะกดตาม ตัวอักษรนี้ได้เลยนะครับ ก็ตามสโลแกนของเรานะครับก็คือ อ่า homemade ร้อยเปอร์เซ็นต์นุ่มฉ่ำอร่อยแน่นอนครับ ลองมาทานกันครับ
โอ้โหนะคะ เป็นไงล่ะ เนยใช้เนยสดค่ะ
ครับ อา
ไม่ใช้มาการีนนะคะขนมปังนี่แบบว่า
เนยแท้ ๆอืม
ใช้แบบว่าอย่างดีอะ
ครับๆอืม
ผลิตเองไม่มีไขมันทรานส์นะคะโอ้โหเยี่ยมยอดนี่แบบว่ากินไปเหอะ
ครับๆ
บอกเลย กินแล้วไม่อ้วนนะคะถ้าอ้วนนั่นคือคุณไม่ออกกำลังกาย
ครับ
<laughs> หรือกินเยอะเกินไป
<laughs> ครับ
นะคะ โอ้ยฝากไว้เลยฝากไว้เลย
โอ้ดูจานนี้นี่ก็น่าจะอิ่มแล้วนะครับน่าจะแน่นแล้วนะอืมครับ
นะคิดดูสิ คุณโอกาเน่บอกเลยอ่ะ น่าจะขยายสาขามาเปิดแบบโซน Pattaya บ้างนะร้านเบอร์เกอัร์ร้านนี้ Monster Burger นะคะ
<laughs> ๆอ๋อคร บ ๆอื ม ๆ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  ครับ
และขอสวัสดีคุณกัลยาเบิร์กเวิลด์ด้วยนะคะ
ครับ
เมื่อกี้ทักทายเข้ามาเห็นบอกว่าจะไปต่างประเทศ กลับมาหรือยัง หรือว่าทักทายจากต่างประเทศประเทศไหน บอกกันสักนิดหนึ่งคุณกัลยา
อืม
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีนะครับ ขอให้มีความสุขนะครับ แล้วก็ชมรายการของเราไปด้วยนะครับ นะครับ
ใช่แล้ว
อ่า ครับผม ก็เนี่ยแหละครับ อีกหนึ่งร้านที่เราชี้เป้าให้คุณได้รับทราบกันว่า
อืม
ที่ตั้งอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ
จ้ะ จ้ะ
อะฮะ
ร้านนี้ต้องโดนค่ะถ้าเป็นโฮมเมดเนี่ยเพชรชอบนะคะ
ครับใช่ครับ ครับๆ
ดูทีบี
ๆ